ดีใจมากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆซึ่ง มีสุดหล่อของเราด้วยครับนี่
โอ้ย
ลีมินโฮ
ครับผม
น่าเหมือนมากแล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นด้วย
มาได้ขอบคุณครับ
แล้วก็ติดตามผลงานน้องด้วยครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่า
มาครับ
เป็นแบรนด์ที่เราแบบกินมาตั้งแต่เด็กแล้วครอบครัวก็ทานด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ทานด้วยเงี้ยเราได้มาเป็น brand ambassador ก็รู้สึกแบบ ใช่หรอจริงหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ครับ
แล้วนิวเหรอคะ
คุณนิวต่อเลยจ้ะ
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าใช่ครับทานมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ชอบ น้องมากๆเลยเพราะว่าน่ารักมีคนบอกว่าผมหน้าเหมือนน้องด้วยบอกว่าทำหน้าเหมือน
เนี่ยหนูเป็น reference
อย่างนี้
หนูเป็น reference
ก็จะคล้ายๆคล้ายๆน้องหน่อยครับ แล้วก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับพี่กัฟด้วย ก็ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีติดตามผลงานพี่กัฟเหมือนกันใช่เคยดูซีรีส์พี่กัฟด้วย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วก็ร่วมเวทีกันครั้งแรกครับ ก็ดีใจมากๆเลย
ของพี่กัฟนะคะ
ก็ตัวผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเจอทั้งสองคนด้วยที่แบบร่วมงานกันจริงๆจังๆเราก็มีโอกาสเห็นผลงานของทั้งสองคนมาตลอดเลยครับผมก็คือเทรนด์ Twitter ขึ้นทุกวัน เราก็เห็นทุกวันครับผมก็คือดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้ให้ความร่วมมือกันดีมากๆเลยครับสนุกมากๆแล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็มีโอกาสได้ผูกพันกับตัวเถ้าแก่น้อยมาตั้งนานแล้วด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับเถ้าแก่น้อยมานานแล้วด้วยครับจนวันนี้สุดท้ายพวกเราก็ได้มาเป็น brand ambassador กัน
นอกจากที่ขึ้นแต่ละคนขึ้นเทรนแล้ววันนี้ทั้งสามคนก็ขึ้นเทรนของเถ้าแก่น้อยเหมือนกันตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว
ใช่เราจับมือไปด้วยกันนะครับผม
ครับผมช่วยๆกันครับ
<laughs>
อย่างนี้เราสามคนก็คือนัดกันปาร์ตี้เถ้าแก่น้อยได้แล้วสิคะ
เรา
อะไรนะครับ
แบบสามคน
ปาร์ตี้เถ้าแก่
ปาร์ตี้
นัด
นัดกัน
จัดปาร์ตี้เถ้าแก่
ปาร์ตี้เถ้า
น้อย
ปาร์ตี้
น้อย
แก่น้อยกันได้แล้วสิ
เถ้าแก่น้อย
อ๋อได้ครับผม
น่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ
กินแต่เถ้าแก่น้อยเลยทุกมื้อ
ทั้งงานเลย
ได้ฮะอร่อยครับ
<laughs>
ค่ะ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับรสชาติของอะไร
ครับผมก็
ก็
ครับผมก็ฝากเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับเถ้าแก่น้อยก็เป็นแบรนด์สาหร่ายที่เมื่อเราพูดถึงสาหร่ายแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะนึกถึงเถ้าแก่น้อยเป็นแบรนด์แรกๆเลยครับใช่ก็เถ้าแก่น้อยเนี่ยมีหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะทั้งทอดอบย่างหรือว่าเทมปุระครับก็อร่อยทุกอย่างเลยครับฝากทุกคนด้วยนะ
ใช่ ครับ
ครับผม
อันนี้ขอถาม
แคมเปญพาแฟนๆไป ขอของ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆอะไรอย่างเงี้ยฝาก
อ่า
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับมีกิจกรรมอีกเพียบแน่นอนครับผมเพราะว่าเถ้าแก่น้อยเขาแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับผมก็จะมีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับก็ติดตามรายละเอียดว่าจะร่วมโปรเจกต์อะไรกัน
ครับผม ใช่ครับ
ขอถามนิดนึงเห็นว่าเหล่าซี-นุนิวได้มีการสอนภาษาจีนพี่กัฟด้วยใช่ไหมจ๊ะ
โอ้โห จริงๆไม่ แค่ช่วยพี่กัฟนิดเดียวครับไม่กล้าเรียกว่าสอนครับ
อ่าฮะ
ไม่นิดนะ
แล้วก็ไม่
ไม่นิดนะ
ทำนิดเดียวเองครับยังไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นเหล่าซือด้วยครับเพราะจริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับแต่ว่าวันนั้นก็ได้มีโอกาสช่วยนิดๆหน่อยๆครับก็ดีใจครับวันนั้นก็เป็นวัน
เป็นสอนเกี่ยวกับอะไรเป็นเพลงเหรอคะหรือว่า
อ๋อเป็นคำพูดใน TVC ครับ
ครับผม
อยากได้ยินอีก
อยากได้ยินมันยากไหมเดี๋ยวคุณลอง
อะไรเรามั่นใจนะ
คุณลองแกสอนพี่
นั่นนะ วันนั้นพูด อ๋อ
อ๋อ
泰国อะไรนะ泰国有หวาน
อ่า
必有老板仔มั้งครับรู้สึกว่าจะประโยคนี้
ไส้กัวโหยวหวานใช่ไหม
泰国有หวาน
ไม่หวาน
ใช่ใช่ใช่เหมือนจะใช่ครับ
แล้วสำเนียงมันแบบว่าหนูว่าจะเป็นคนที่แบบว่า accent แบบ ต้องเป๊ะเพราะว่าเคยแบบว่าร้องเพลงภาษาจีนอะไรเงี้ยก็อยากให้พูดแบบว่าให้ถูกแบบคำศัพท์อะไรเงี้ย
เส้นดี
ให้ถูกวรรณยุกต์ครับ
ครับ
ใช่ถูกวรรณยุกต์
จริงๆมีคนหลายคนมาให้นุนิวสอนเยอะไหม
ถ้างั้นให้
ไม่เยอะครับ
หรือว่าหนูเป็นครูเลยไหม
ผมไม่ได้เก่งขนาดจะเป็นครูขนาดนั้น
เปิดคลาสสอนภาษาจีน
เออเออ
แค่แบบว่าช่วยได้เท่าที่รู้แหละครับ
อ่าอ่าถ้าสมมติให้สอนคำว่าแบบอร่อยหรือว่าคำว่ารักเนี้ยสอนทั้งสองคนได้ไหมเออทั้งพี่ซีแล้วก็พี่กับเอง
อร่อย อร่อย
เออ เมนูนี้อร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเถ้าแก่น้อยอร่อย
อืม
เราปานใจอร่อยจัง
จัง
老板仔很好吃ครับ
แล้วปั่นใจเหินหาชื่อครับ
เออ
เราปานใจ很好吃
เนี่ยได้เลยครับ
เป็นไงคะได้เนาะ
ได้ครับ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากพูดภาษาจีนแบบบอกรักแฟนๆหน่อยเออ
ครับ
ครับเลยครับเลย
ได้แค่我爱你อะครับ
อ่าไว้นี่
ได้แค่นั้นครับ
อ่า
อ่ะพี่ซีอะคะ
อ่า
แฟนๆแบบอ่ะ
ครับแย่งไปแล้ว <laughs> ก็可爱爱你们
อ่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
แฟนๆถามว่าสาม
น่ารักรักรักพวกคุณนะ
โอเค
แฟนๆถามว่าสามคนนี้อาจจะแบบมีวันหนึ่งมีผลงานร่วมกันอาจจะมีไหม
ครับ ก็น่าจะเท่าแก่น้อยนะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็
ก็เป็นไปได้ครับก็น่าสนุก ใช่ครับ
น่าสนใจ
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุยอยู่ว่า เห็นกราฟอยากเล่นเรื่องผี
อ่าใช่
เออเดี๋ยวเราเป็นผีทั้งสามคนเลยไหม
นี่แอบคุย
อยากเป็นผีจะเป็น
เล่นเป็นผี
หนังผีเลย
ผีครับ
เลยเหรอพี่
เป็นผีทั้งสามคน
ก็แสดงว่าโอกาสหน้าก็มีโอกาสลุ้นว่าพวกเราสามคนจะมา
ครับก็น่าสนุกน่าสนุกครับ
โอ้ถ้ามีโอกาสยินดีนะครับผม
รวม โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่สามคนก่อนนะ